พนักงานพูดไม่รู้เรื่อง นี่เป็นส่วนหนึ่งในการที่คุณจะเสียลูกค้าไปเลย เพราะพนักงานไม่รู้เรื่องเรื่องห้องพัก front นะครับ ไม่รู้เรื่องห้องพัก ห้องพัก type นี้มีอะไร ห้องมีดีอะไร มีข้อเสียอะไร หรือบางคนเป็นพนักงาน front แต่ไม่เคยขึ้นไปดูในห้องพักเลย ก็มีนะครับ ตรวจสอบพนักงานคุณให้ดี สิ่งที่คุณจะต้องทำคือการเรื่องของ role play เรียกพนักงานในแต่ละตำแหน่งนะครับ มาคุยเลยว่าโอเค ถ้า front พนักลูกค้านะครับ จะเข้าห้องนี้นะครับ ช่วยอธิบายให้พี่ฟังหน่อย ห้องนี้มีอะไรบ้าง ผมตอนทำงาน ผมจะให้ front ขึ้น inspect ทุกวันวันละตามจำนวนที่ผมกำหนดเพื่ออะไรนะครับ เพื่อให้เขาไปซึมซับบรรยากาศของห้องพัก เวลาเขาคุยกับลูกค้า ภาพในห้องพักที่เขาไปสัมผัสมันจะจินตนาการอยู่ในหัวสมองเขา แล้วเขาสามารถอธิบายออกมาได้หมดนะครับ แต่คุณคิดดูถ้าพนักงานขายไม่รู้สินค้าของคุณว่าห้องพักคุณเป็นยังไง ไม่รู้แหละห้องพักอ่านอย่างเดียว ผมบอกเลยนะ อ่านอย่างเดียว มันไม่ได้สร้างจินตนาการในหัวคุณได้นะครับ คุณต้องไปสัมผัสนะครับ แล้วคุณจะสามารถอธิบายได้ ถ้าคุณเป็นอย่างนั้นคุณจะตอบลูกค้าไม่ถูก แล้วสิ่งที่จะเจอคือลูกค้าไม่มั่นใจโรงแรมของคุณ เขาจะไม่พัก เขาจะไม่จอง จะถามอะไรก็ยังเอออาเอออาอยู่ สุดยอดครับ คุณหายลูกค้าคุณหายแน่นอน เพราะฉะนั้นกลับไปดูแลพนักงานของคุณใหม่ว่าพนักงานของคุณรู้เรื่องโรงแรมคุณดีหรือยัง